พร้อมหรือยังลูก พร้อมแล้วพี่มุกเปิดเลยค่ะ วิ่งวิ่ง Do you want to go outside? Outside? โอ้โห outside หน้าตาแจ่มใสมาเชียว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวพีชจะพาน้องๆนะ น้องมะลิกับน้องแซมมี่ไป dog park กัน dog park เนี่ยก็ไม่ได้ไกลบ้านพีชเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็เดินไปได้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า dog park ที่อเมริกาหรือว่าสวนสาธารณะหมาเนี่ยมันเป็นยังไง สวนสาธารณะหมาที่เนี่ยแบ่งชนชั้นด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีหมากี่ตัว เพราะฉะนั้นไปกันดีกว่า ไปกันค่ะ ไป โอ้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 ใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็น ไปบอกคุณพ่อก่อนเนาะว่าเดี๋ยวหนูจะไปเที่ยวแล้วนะคะ คุณพ่อ เดี๋ยวลูกๆจะไป dog park แล้วนะพ่อนะ โอเค ตอบใช่ ใช่ ใช่ bye bye โอเคไปกันค่ะ นี่บ้านนี้มีฟลามิงโกเรียงราย ชมพูทั้งต้นเลย ต้องฉี่ตามกันด้วยนะนี่ ตอนนี้พีชก็มาเดินอยู่ที่สวนแถวบ้านนะคะ เป็นสวนสาธารณะแถวบ้าน เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่ามีม้าไหม ในเมืองพีชมีสวนสาธารณะม้า ให้ม้ามา enjoy มากินหญ้าแล้วก็มาเจอกันนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเดี๋ยววันนี้มีม้าหรือเปล่า อุ้ยวันนี้มีม้า วันนี้มีม้าไปดูม้า วันนี้พาหมาไปเจอม้านิดนึง มาใจเย็นลูกใจเย็น เดี๋ยวโดนม้าถีบนะ ออกมาออกมา พี่ม้าเขาไม่สนใจเธอเลยนะ อยากเข้าไปออกมาออกมา ออกมา จะไปช่วยเขาเกาหรือช่วยเกาไหม อ่ะ เกาขนร่วงไปหมดเลยเธอเอ้ย บ๊ายบาย อ้าวเกาตูดอีกแล้วท่าจะคันมากม้าตัวนี้ ใกล้ถึง dog park แล้ว เดี๋ยว ไม่ต้องตกใจนะหมาพีสองตัวทั้งมาลิกับแซมมี่ จะสร้างซีนขึ้นมา นางจะเห่า เห่ามาก แบบว่าฉันมาถึงแล้วนะ ทุกคนต้องมองมาที่ฉัน ถึงแล้ว dog park สวัสดีค่ะ นี่ dog park ที่นี่เขาแบ่งชนชั้นวรรณะนะ เขามีสำหรับหมาเล็ก 30 ปอนด์ แล้วก็หมาใหญ่ มากกว่า 30 ปอนด์ oh my god กดกดแล้วก็ดัน อ่ะ เข้าไปแล้ว โอเค อ่ะ พร้อมหรือยังลูก พร้อมแล้ว อ่ะ พี่มุกเปิดเลยค่ะ วิ่ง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  โอ้ย Oh my god มาลี นี่อันนี้ฝั่งหมาใหญ่อ่ะ พี่มุกชอบตัวไหนคะ ชอบมาลีหรือแซมมี่คะ
ชอบมะลิค่ะมะลิน่ารักใช่
ชอบมาลี
น้องขาสั้นดีน่ารัก
โอ้ยน่ารักเอาไหมอ่ะ you want it? โอเค โอเค go
อ้าว
go
ว้าวว้าว
Hi Elton John say hi Elton John Hi say hi Hi
Hey. Hi.
แซมมี่มาหน่อย เอาเอา มาโอ้ แซมมี่ drop good girl แซมมี่ this way this way go อ้าว มุกเอาตัวไหนเลือกหนึ่งตัวค่ะ เลือกหนึ่งตัว
มุกอยากเล่นตัวเกียรเดนอะ
โอ้มุกจะเอาวัวไปเลี้ยงที่บ้าน อุ้ยใหญ่มากเลยอะอยากไปยืนเทียบมากเลย ไปค่ะ greeting committee ใครมาก็เห่าเขา จ้ารู้แล้วมาลิมาลิรู้แล้ว แซมมี่ไม่ต้องไปช่วยลูกพี่เลย หมานางแบบหมานางแบบขายาว เป็นโมเดล ส่วนนี้ขามาลิ ขาไก่ มาลิเล่นของสูง มาลิเล่นของสูงเหรอลูก เมื่อหมาเตี้ยมารวมกัน โอ้ยน่ารักจัง สวัสดีค่ะ
น่ารักเนี่ยเล่นของจริงๆแล้ว
นี่ให้มาหาเพื่อนเล่นกันเอง
อันนู้นตัวเล็กน้องอันนั้นมันน้องขี้อายน้องขี้ชายอ่ะ ตัวเล็กนั้นน้องเล่น
กลับมาหาแม่เหมือนเดิมซามี่อยากเล่นซามี่ไกวห่าง ไกว
He just wants to play, Banjo.
ห่างกระดิกใหญ่เลยซามี่
Look, he wants to play. He wants to run with you.
โอ้ยถูกปฏิเสธไม่เป็นไรนะซามี่หนูอกหัก มาเล่นกับไอ้มะลิก็ได้ กลับไปหาอยากเล่นด้วย
เดี๋ยวน้องกลัว น้องกลัวนี่ไอ้น้องกลัวแทน
ปังปัง ปังปัง ปังตายแล้วตายแล้ว อ่ะ มาลีลูก ขนหนูเนี่ย
Oh, that looks like Banjo.
มาตั้งแต่มีหมา ยันเหลือหนึ่งตัว ไม่เหลือหมาแล้วกลับบ้าน มาลิ You wanna go home มาลิ You wanna go home? You wanna go home? Yes, yes. Sammy, do you wanna go home, girl? You wanna go home? Go home? Yes. I know, I know. Just wait.
Time to go.
Go home. Sammy, come here. Sammy.
Good girl.
Yeah, Sammy, come here. เออ
คือยังไงต้องเดินตามเขาเหรอ
นี่ ตั้งแต่คนกลัวหมาตอนนี้กลายเป็นจูงหมาไปแล้ว
รู้หมดเลยว่าจูงไม่เป็น
<laughs> โอ้ยไม่รู้ใครจูงใครเนาะ มีถุงขี้ให้ฟรีด้วยนะที่ park ที่นี่
ดูตัวมันหาขาทำไมต้องใส่
แวะดมดอกไม้ ลูกพี่ทำอะไรลูกพี่
ดมด้วย
มีสองตัว ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย อ๋อถึงบ้านแล้วก็นอนชิวเชียวนะมาลี มา
มา
โอ้ยทาสหมา วันนี้นะคะเราก็ไป dog park ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อย เจอหมาหลายตัวมาก ระหว่างทางก็เจอม้ากลับมาบ้านเจอกวางอีก โอ้ยแจ็คพอตเจอหลายตัวมากแล้วนะวันนี้ ก็อย่าลืมกด subscribe ข้างล่างนะคะ ช่วยกันหน่อยเนาะอ่ะโอเค วันนี้อากาศดีมาก ขอตัวไปอาบแดดต่อก่อน บ๊ายบายค่ะทุกคน อย่าลืม subscribe บ๊ายบาย